เลยครับสมาตาช่วยกัน
สวัสดีครับ ก็วันนี้เราจะมาต่อเป็นคลิปวิดีโอที่ 2 นะครับ
จะแตะ
ในการสร้างตาราง
มาตั้งแต่
ในครั้งที่แล้วเราทำการสร้าง Database ไว้แล้ว แต่ว่า ผมลืมนิดนึงก็คือ
ว่าครับซาวาเรส
สักครู่นะครับ เพนตรงเนี้ยที่ผมบอกว่า
ซาว
เวลาเราจะทำอะไรเกี่ยวกับ Database ทุกอย่างเราต้องทำการ Connect แล้วก็
นะครับ
เนี่ยครับ เนื้อหาที่เราจะใส่ แล้วก็ทำการปิด แต่ผมลืมการ close database เดี๋ยวผมมาแทรกโค้ดต่อเลย เนี่ยครับ เราเสร็จแล้วเราก็ต้องทำการปิดมัน close database
บอสซาวาเรสมาจากฟอร์
เราจะทำการปิด database เพื่ออะไร เพื่อลดช่องว่างในการที่จะ ถูกแฮ็กถูกอะไรนะครับ มันก็อาจจะช่วยได้ในส่วนหนึ่ง
ขยับ ตรงกลางขยับออกมา ซ้าย
เนี่ยครับผมก็จะเสร็จแล้ว ต่อมาเรามาสร้าง data เรามาสร้าง table กันก็คือตาราง ตารางผมจะใช้ตัวย่อว่าเป็น tb แล้วกันนะครับ ตัว t แล้วก็ตัว b table
2-0 นะครับ เอาจุดโทษว่าโดนดึงนะครับดึงแล้วลอยครับ
Create
มองว่าล้มง่ายไปหน่อยครับ
tb
เราก็ไป นิดนึง แต่ว่าหลังจากนั้นนี่
เนี่ยครับ
เอาครับตรงนี้ได้
สมมุติว่าตารางเราก็
บ้าผ่าน
ผมจะสอน2อย่างเหมือนเดิม
ไปครับ
เราสามารถสร้าง ใน
ก็พร้อมจะบูมาก
php MyAdmin ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเปิดโจทย์
ผู้บอยก็คอสตาลงไปเดินไปกำลังจะไปหา
เนี่ยครับ โจทย์เราก็
ไปหัว
ทำการสร้างตาราง ชื่อตาราง
เลยครับตก
ก็คือในโจทย์ไม่ได้กำหนดชื่อตารางมาครับ แต่ว่ามันเป็นข้อมูล
ลูกโป่งตรงนี้
student ผมก็ ใช้ student tb แล้วกัน เปลี่ยนจาก
โยนบอลไหลออก
database เป็น table จำนวน field ก็นับครับผม มีกี่ field 1 2 3 4 5 6 7 7 field ครับผมก็ทำการใส่ไปว่าชื่อ field อะไร เนี่ยครับ ชื่อ field จะอยู่ช่องนี้
เราก็3 คนแล้วนะครับ
stuid
แก้เกมกันหน่อย
stu name
มาเทส
major id
กับซา แย่งกลับมาได้ครับมาติ เทสเติมมา
sex แล้วก็เปลี่ยนเป็นวาชาอะไรนะครับแต่เซต ชนิดเป็นวาชา 13 ตัวอักษรก็ใส่ไป 13 ตัวอักษร
เรียกกันไปจับ
ก็รหัสนักศึกษาปกติแล้ว นักศึกษา 1 คนจะมีรหัสแค่รหัสเดียว ก็ควรจะติ๊กเป็น
น่าจะ
primary key ไว้ด้วย ถ้าเราใส่ครบทุกอันไปแล้วนะครับ ทุกช่องก็ทำการกดลงมือ
จังหวะนะครับเป็นโอ้ได้
มันก็จะได้เป็นตารางออกมา แต่ว่าอันนี้คือมันง่าย ผมจะมาสอนเป็นแบบ การใช้คำสั่ง SQL ในการสร้าง ตารางขึ้นมา ครับผมใช้คำสั่ง SQL สร้างตาราง แต่ว่าเราจะมารันใน
ประวัติศาสตร์
ไฟล์ PHP ครับผมมันจะยากกว่าเดิมไหมก็ไม่ยากครับ มันจะอยู่ในคอนเซปต์ ตัว มันอยู่ในคอนเซปต์ตัวนี้เหมือนเดิม ก็คือการที่เรา connect database แต่เราเปลี่ยนจากการที่เรา create database เป็น create table อ่ะลบ ออกลบออกลบออก
มาตรฐาน
create table แล้วก็ทำการปิดมันซะ อ่ะ มาดูกันว่าทำไง อ่ะครับผมเดี๋ยวผมบอกแหล่งอ้างอิงก่อนนะครับ ว่าผมเอามาจาก เนี่ยครับผมก็เหมือนเดิมเข้ามาที่ www.w3school.com กดที่ learning PHP แล้วก็อ่ะเลือกเป็น create database ครับ ก็ทำการอันดับแรกก็ include ตัว config ที่เราตั้งไว้เข้ามา
ผ่านหน้าประตูไปครับ
แล้วก็ ทำการเนี่ยครับ อันดับแรก create database
การยิงครับบอลฉลับ
ใช่ไหมเราจะทำเอาขอโทษครับ ขออภัยอันนี้เป็น create table แต่เราก็ต้อง connect มันก่อน เราก็สร้างตัว connect database ทำไมเราต้อง connect database ทั้งที่เราจะทำ table ก็คืออย่างที่ผมอธิบายไปว่า database เป็นตัวใหญ่ที่สุด เวลาเราจะเข้าไปเจาะเข้าถึงเราก็ต้องทำผ่าน database นะครับ
ต้องขอบคุณจริงเลยครับ เปลี่ยนตัวครับ สำหรับ ทาง
เท่ากับ my SQLi
เรียบร้อยเลยครับ
ครับผมก็คือตัวเดิมตัวนี้แหละ ผมขออนุญาต copy แล้วกันนะ
เสมอเลยนะครับ เชลซีได้ประตูตีเสมอครับ โอ้โหจะได้ก็ได้ง่ายๆครับ
เรื่องอะไรเอ่ย
เหมือนจะจัดระเบียบไว้เรียบร้อยครับ โอ้โหยืนนิ่งกันไปหมดเลยนะครับมาริบอลได้ดูครับเบสเปิดเข้ามานะครับแล้วเจอรี่โผล่
จากนั้นสังเกตว่าตัวต่อไปอันนี้มันเป็นการ
เพราะว่า
create database
แล้วจังหวะแปรเข้าไปครับ
เราก็ เปลี่ยนจากการ create database เป็น
นี้
ลืมไปครับตรงเนี้ยครับ เมื่อกี้ การ create database เราจะไม่ใส่
อาซาครับ
db name เพราะว่าเราในขั้นตอนที่เราจะสร้าง database เรายังไม่รู้ว่า database นั้นคืออะไร แต่ตอนเนี้ย เราจะสร้างตาราง เราจะสร้างตาราง เราจะมีตารางได้ก็ต่อเมื่อเรามี database ข้างนอก ในเมื่อเรามีแล้ว เราก็ต้องกำหนด ว่าตารางนี้อยู่ใน database ตัวไหน ก็เราสร้างในไฟล์ config แล้วเราก็เรียกมาใช้ได้เลย
ยังต้องรอต่อไปก่อนครับเชลซีเพราะว่าสปอร์ติ้ง นำชาลเก้3-1ได้เพียง2ประตูจากเอเวอร์ตันและก็นาทีครับ
ครับผมในเมื่อ connect เสร็จแล้วก็ จัดการเหมือนเดิม
มาได้ครับเชคและครึ่งแรกนี่โดนไป3คน
ก็คืออันนี้
เชล
เป็น create database แล้วก็ create table
ไล่ออกไปตั้งแต่นาที71
create table นะครับ ก็เหมือนกันครับผมประกาศตัวแปร SQL ขึ้นมา ก็คือการ create ตัวเนี้ยเราก็ใช้คำสั่ง SQL เหมือนเดิม แต่ว่าเราแค่เอามาทำใน PHP นะครับ ก็คำสั่ง create table ก็จะใช้
ตามจริงๆนะครับ
create
9
table ครับผมเราจะใช้ชื่อ table ว่าอะไร student underscore tb
หน่อยนะครับ
ผมจัดรูปให้สวยแล้วกัน
โดนตีสวน
ครับผมเราจะทำเป็น
แต่ว่าเชลซียังต้อง
ตารางตามรูปนี้
เต็มนะครับ
เอาละจะทำยังไง ก็คือ อันดับแรกนะครับ เราใส่คำสั่ง create table แล้ว วงเล็บเปิด วงเล็บเปิดปิดด้วย
ชาติมาครับดิเอโก้คอสตา บอลมวยจังหวะหนึ่งครับแล้วยิงยัดเข้าไปเลยนะครับ ที่เตะเข้ามาก่อน
เนี่ยครับผม ก็คือเราจะใส่เป็นชื่อ field ในนี้ std id ใช่ไหม
ได้ครับ
แล้วก็กำหนดชนิดเป็น
เดี๋ยวไป
วาชา 13ให้เป็นถ้ามีค่าว่างด้วยนี้ not null
เอาครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดรูปแบบนี้นะครับ มันจะได้ดูง่ายๆ อันที่2เป็น
อาซาครับ
s
เป็นสิทธิ์อานาโนวิช
เอาไม่ cursor อยู่นู่น
ประตูนี้ครับเชล
S T U
นำนะครับ
N M E
ไม่ได้เลยครับอาซา
วาชาวาชาเท่าไหร่เอ่ยนี้30ลืมใส่คำว่า
ดินหน้าบุกต่อไปครับ
ครับผมเราก็ทำจนครบนะครับ เดี๋ยวผมขอ pause เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วกัน ครับผมเรามาทำต่อกันเลย ก็คือเราทำถึง เบอร์โทรแล้วนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราดูจาก ความเป็นจริงก็คือไอตัว student ID 1 คนต้องมีแค่ 1 รหัส ใช่ไหมครับ เราก็ทำใส่ primary key ให้มัน
ไปแล้ว ดึงจังหวะไว้ดีครับอาซา
primary
เปิดให้ ทำเพื่อเขา
key
โอ้โหปัดได้ครับ
primary key เป็นอะไรก็เป็น
เกือบจะเสียทางอยู่แล้วครับจังหวะนี้ดิโก้คอสตา
student ID
จังหวะซาเห็นแล้วให้เลยครับ
ครับผม
ค้างไว้หน้าขาซ้ายแล้วยิงลูกนี้โอ้โหถ้าไม่ ปัดหรือปัดไม่โดนนี่บอลเสียทางแน่นอนนะครับ
จากนั้นก็ มา
มาติไม่ตัดมีโอกาสจะ
ใส่ตัว
ครับช่วงนี้
engine
ผ่านไปครับมาติดึงหลบสวยจริงครับมาติเข้ากรอบเขตโทษ
มา
ทำยังไงครับให้มาที่โกอต้าเข้าซ้ายครับโอ้โหไม่บอลแรงครับ
ก็คือใครจะใช้เป็น InnoDB ก็ได้นะครับ แต่ตอน Setup ต้องติ๊ก ตอน Setup localhost AppServ ของเราต้องติ๊ก InnoDB ไว้ด้วย แต่ผมไม่ได้ติ๊ก
มาต่อครับ
ก็ใช้เป็น MySiam
เปิดด้วยซ้ายคราวนี้ไม่ บราดิสลาฟ
ครับผมก็มาต่อเลยว่า
จนเซนเตอร์แบ็กลืมลงเลยนะครับ
เอ่ย
ต้องการแค่คะแนนเดียวครับ
เนี่ยครับ เราได้คำสั่ง SQL แล้ว เหมือนตัวเนี้ย เราได้คำสั่ง SQL แล้ว แต่ว่าในตัว table มันจะยาวหน่อย <laughs> ได้คำสั่งแล้วก็เราก็เอาคำสั่งนี้มาใช้ ก็คือทำการ query นั่นเอง
โตริกา ล้ำหน้าดูครับจังหวะนี้ครับ แค่ตรงมือ
If MySQL underscore QUEL query มันออกมา query เหมือนเดิมครับ ตัวแรกเป็น con ตัวที่ 2เป็น
หน้าแบบนี้ก็ อยู่กับดุลพินิจของ
SQL ตัวที่เราสร้างขึ้นมา
ว่าจะล้ำไม่ล้ำ
ก็ถ้ามันสำเร็จก็ create table success แล้วกัน ถ้ามันไม่สำเร็จ
ว่าเรื่องของบอลเท้า
ใช้เป็นได้เดี๋ยวได้
อัลวาเรสครับซาดิสไม่ออก
Create table
ครับ การ ทางมายิงลูกนี้ ตัดเท้าออกไปนะครับ
MySQL underscore
ไกลแล้ว
ดูว่ามัน error อะไร ครับ เปิดแล้วก็ต้องปิด อย่างที่ผมบอกกันโดนแฮ็กโดนอะไรด้วย Close database
ครับ
ครับเนี่ยครับ เห็นไหมว่าตอนนี้ยังไม่มีตาราง เดี๋ยวผมจะลองรันดูว่าตาราง เราเขียนเสร็จแล้ว มันจะสร้างตารางมาได้หรือเปล่า
ก่อนครับ ดูครับ ลง
โอ้ นานๆอย่างนี้
พลิกเข้าไป
Error line 3 อ๋อ include config.php
ครับ
ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าผมก็เป็นมือใหม่หัดเหมือนกัน Create table success ก็คือได้แล้ว มาดูกันได้จริงหรือเปล่า เห็นไหมครับ ขึ้นมา1ตารางแล้ว ขึ้นมา1ตารางแล้ว
ส่วนใหญ่รายการแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ใน
เนี่ยครับ สังเกตดูว่าจะได้ตามที่เราต้องการ ครับผมก็เราก็ได้ทำการ คลิปแรกทำการสร้าง Database ไปแล้ว คลิปที่2ทำการ สร้างตารางไปแล้ว ก็ต่อมาเป็นทำการสร้างฟอร์มในการที่จะ รับข้อมูล เวลาเราพิมพ์ไปในเว็บรับข้อมูล แล้วก็ ไปแสดงผลยันหน้าถัดไป
ครับ
แสดงผลแล้วก็บันทึกลงฐานข้อมูล ครับผม ก็ยังไงเดี๋ยวรอดูคลิปวิดีโอต่อไปแล้วกันครับ ขอบคุณมากครับ